สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกค่ะ เกดกำลังจะไปปอยเปตค่ะ เกดก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะ เพราะว่ามันมีจุดที่ห้ามถ่ายด้วยค่ะ ต่อจากตรงนี้ไปก็คือห้ามถ่ายแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ เป็นจุดห้ามถ่ายค่ะ เดี๋ยวเกดถือมาอีกหน่อยนึงแล้วกัน เขาอะจะมีทางแยกสองทางนะ คือเกดก็ไม่ได้มาตั้งสองปีแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะ ก็คือเกดใช้พาสปอร์ตอะค่ะ ตอนนี้หลังหกโมงเย็นแล้วจะต้องขึ้นไปที่ชั้นสอง ส่วนที่เป็น border pass อะค่ะ จะเลี้ยวขวาไปทางนี้ค่ะ ขอถือมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน จะได้เห็นนะ ถ้าเกิดเขาจะดุเขาก็จะดุตรงนี้แหละ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เขาห้ามถ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้เกดก็ตอบออกจากประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็ตอบเข้าประเทศกัมพูชาค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ฝั่งกัมพูชาคือ นี่ของเกดเป็น ซีร็อกพาสปอร์ตค่ะ แล้วก็ ซีร็อกเอกสารหมอพร้อมค่ะ จริงๆต้องใช้อย่างละสองใบนะคะ นี่เกดเตรียมออกมาอย่างละหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเดินข้ามสะพานไปแล้วอะค่ะ ก็จะเป็นเขตห้ามถ่ายอีกนะ ตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้มาตั้งสองปีแล้วอะพอพ้นประตูนี้ค่ะ หัวสะพานนี้เขาห้ามถ่ายแล้วนะคะ สวยนะคะ
เราต้องไปยื่นเอกสารการฉีดวัคซีนที่ตรงซ้ายมือค่ะ ที่มีคนมุงเยอะๆตรงนั้นนะคะ
ตรงนี้เป็นตู้ควบคุมโรคค่ะ จะต้องเขียนใบขาวตรงนี้ แล้วก็ข้ามไปจอบฝั่งนู้นค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปเขียนใบตมเพื่อเข้ากัมพูชาค่ะ หรือว่าที่เรียกว่าใบเหลืองตรงชั้นล่างอะค่ะ
เราข้ามสะพานมาแล้วนะคะเราจะต้อง
เลยเสาไปเสาหนึ่งจะมีคนนั่งแจกอยู่
หาขวามือนี้ค่ะ
ถ้าเขียนไม่เป็นนะคะ เขารับจ้างเขียนให้ใบละยี่สิบบาทค่ะ เสร็จแล้วก็เดินขึ้นชั้นสองเพื่อจับพาสปอร์ตค่ะ ประตูใหม่นี้สวยจังเลยนะคะ เกดก็ขอถอยหลังไปถ่ายอีกรอบหนึ่งเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ
Welcome to Cambodia ค่ะ นี่คือปอยเปตนะคะนี่ เดี๋ยวเกดอะจะมานอนที่ฮอลิเดย์นะ มีถ่ายคลิปด้วยนะ เมื่อกี้เราเห็นประตูฝั่งโน้นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเกดถ่ายประตูฝั่งนี้ให้ดู อุ้ยแสงเยอะมองไม่เห็น เดี๋ยวตอนเช้าเช้าเกดมาถ่ายให้ดูใหม่นะ
ได้ตังค์ทิ้งช้อยครับ
ตามไม่เป็นไรจ้ะขอบใจนะ
เฮ้ยแกนี่แก
តែ ដល់កាត់ក្រោយ ទី
ใช่จ้ะ
ครับ
គេឡើង
ใช่
ឡើងនេះលោក
ผมช่วยครับ
โอ๊ยเขาไม่เปิดไฟที่ถนนเลยอ่ะ ถ้าเปิดไฟมันจะสวยกว่านี้
แล้ว
เฮ้ยร้านบุหรี่ร้านเดิมก็ยังอยู่นะคะ ฝั่งโน้นมีร้านกาแฟ เมื่อก่อนมีภูคอฟฟี่ ตอนนี้มีร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งน่ารักมากเดี๋ยวจะมา ไม่ไปค่ะ อ๋อ ตอนนี้คาสิโนยังไม่เปิดนะคะ เขาก็เลยยังไม่เปิดไฟ ที่นี่แกรนด์ไดมอนด์จำได้ไหมคะ ฝั่งโน้นคือปอยเปตรีสอร์ท เดี๋ยวเกดจะแวะกินข้าวที่ตลาดแกรนโพค่ะ อยู่ข้างๆแกรนนี้แหละ เดี๋ยวเกดขอบอกก่อนนะคะ ว่าวันนี้วันที่เกดเดินเข้ามานี้คือวันที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตอนนี้คาสิโนต่างๆก็ยังไม่ค่อยเปิด แต่อีกไม่กี่วันก็จะเปิดแล้วค่ะ คลิปนี้ของเกดอะค่ะ อาจจะปล่อยตอนที่คาสิโนเริ่มเปิดแล้ว ไม่รู้ว่าคืนนี้จะตัดคลิปทันหรือเปล่านะคะ แต่ก็จะพยายามตัดให้เร็วที่สุดนะคะ เกดนะคะจะแวะกินข้าวที่นี่ค่ะ ตลาดแกนโพ ไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้ย โอ้ยเกดอะเดินสะดุด เขาก็ตกใจไปด้วย โอ้ย มี เอ ที เอ็ม ด้วยนะคะ ดูก่อนนะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ นี่ก็นี่ก็อาหารไม่ใช่ ข้าวไม่ไม่มีข้าวนะครับ
ค่ะ อ๋อ ข้างล่างไม่มีข้าว ตรงนี้มี เอ ที เอ็ม ค่ะ ดีจัง อันนี้ร้านขายน้ำอะคะ กะทิสด อ๋อ ร้านไอศครีมค่ะ
เป็นตลาดแกน
อ๋อ ตรงนี้เป็นตลาด อ๋อ
นวดนะ
ข้างล่างเป็นร้านหมูกระทะ
บายข้าวหนุ่มบาย
อ๋อ ถ้าจะกินข้าวต้องขึ้นไปข้างบนโน้น
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นหนูต้องไปทางนั้นใช่ไหม
ทางนู้นก็ไปนู่นด้วยกัน
นี่เหรอ
แต่อันนี้มันตรงไป
ค่ะ โอ้ย ไม่ได้มาตั้งนานคิดถึงจังเลย พิซซ่าค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ corn dog ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เอาร้านนี้ยังไม่เปิดขายเลยนะ อุ้ยก่อนจะแวะขึ้นไปกินข้าวเดินเดินไปจนสุดโน้นก่อนนะคะ อันนี้ร้านขายน้ำค่ะ มาลุชา มีร้านอะไรอีก อุ้ยร้านโอนเงินค่ะ ร้านทำเล็บ คาเฟ่อิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เกดจะมาร้านนี้นะคะ คาเฟ่อิน ร้านกาแฟที่ขายดีที่สุดในปอยเปตค่ะ เฮ้ย อยากเดินไปจนสุดซอย ลากกระเป๋าไปด้วยนะ ร้านขายลูกชิ้นค่ะ ร้านขายผลไม้ มีร้านขายข้าวด้วยนะ อุ้ยร้านขายลูกชิ้นร้านนี้อยู่ตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่เกดยังอยู่ จนเกดไปจนเกดกลับมาแล้ว
วิ่งไหมครับ
รีวินค่ะ รับโอนเงิน อยู่มานานนาน อ๋อ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ ซอยนี้ โอ้ย เดินเข้าไปดีไหม อันนี้คือซอยแกนนะคะ ตรงนี้คืออยู่ข้างแกรนด์ไดมอนด์ โอ้ย เปลี่ยนไปเยอะค่ะ ตอนแรกตรงนี้คืออันขายข้าว อันนี้ครัวท้ายซอยค่ะ มีชาลีผ้าบินค่ะ นี่ร้านป้าศรี เอ๊ะ มีอะไรอีกนะข้างหน้า อ๋อ มีตู้รับแลกเงินด้วยนะคะ ท้ายสุด แต่ว่าเขาปิดแล้วมั้ง ไฟปิดแล้วอะ
โล่งกลาง
สุดซอยแล้วค่ะ จริงๆเดินเข้าไปก็มีอีกนะ แต่ว่าเกดกลับไปกินข้าวก่อนดีกว่า เกดว่าคงจะยังไม่มีอะไรให้กินนะคะ ดูแล้ว เกดว่าค่ะ เกดซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปกินดีกว่า น้องเขาบอกว่าเป็ดหมดนะคะเหลือแต่ไก่ ไก่นี่แหละอร่อยละ อะไรก็อร่อย
ปรุงแล้วจ้า
ปรุงเลย ทุกคนคะเกดอะกลับมาถึงห้องแล้ว แล้วทีนี้ห้องเกดอะไม่มี Wi-Fi คือมันขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปติดต่อออฟฟิศ แต่ว่าคืนนี้เกดจะต้องไปซื้อซิมเพื่อที่จะใช้สัญญาณของคืนนี้ก่อนนะคะ เกดก็ซื้อซิมเมดโฟนค่ะ หกสิบบาท เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนให้เลย เกดก็ซื้อซิมแล้วก็เติมเงินห้าดอลลาร์เขาคิดเป็นเงินไทยสองร้อยหกสิบบาทค่ะ อุ้ยของกินเยอะแยะเลยค่ะ อยากเดินหาของกินแต่ว่าวันนี้เหนื่อยมากแล้ว พักผ่อนก่อนดีกว่า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ